คำอธิษฐานถอดถอนการอธิษฐานการสร้างบารมีบางอย่างที่บีบคั้นให้เราจะต้องพบกับอุปสรรคมากเกินกว่าความเป็นจริง ข้าพเจ้า ถ้าหากได้เคย อธิษฐานอะไรไว้บางอย่างในอดีตชาติที่ผูกมัดพันธนาการให้ตัวข้าพเจ้าจะต้องมาเวียนพบกับการที่เจออุปสรรคต่างๆมากมายไม่หยุดเพื่อสร้างบารมีในรูปแบบต่างๆข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอถอดถอนคำอธิษฐานและการผูกมัดตัวเองต่างๆนานาเหล่านั้นให้กรรมทั้งหลายเวรทั้งหลายจงได้คลี่คลายขอให้คำสัญญาทั้งหลายการอธิษฐานทั้งหลายจงเป็นโมฆะ ข้าพเจ้าขอเพียรสร้างบารมีเพื่อมรรคผลนิพพานตามกำลังอัตภาพของข้าพเจ้าให้เป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติขอให้สิ่งต่างๆนานาที่เป็นอุปสรรคที่บีบคั้นเข้ามาด้วยคำอธิษฐานในอดีตของข้าพเจ้าจงได้เป็นโมฆะจงเป็นอโหสิกรรมลงไปด้วยเทอญบัดนี้ข้าพเจ้าขอสร้างบุญบารมีในบวรพระพุทธศาสนาอย่างเต็มกำลังตามความสามารถไม่เกินศักยภาพตนเองข้าพเจ้าขอให้บุญบารมีทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำมาจงเปิดทางให้ชีวิตของข้าพเจ้าอย่าได้พบเจออุปสรรคใดๆแต่หากจะต้องพบเจอกับอุปสรรคตามวิบากกรรมก็ขอให้ข้าพเจ้า มีกำลังบุญญาฤทธิ์ในการช่วยข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นๆไปได้ในเร็ววันขอให้ช่วยเปิดทางบุญกุศลเปิดทางบารมีทุกทางยกเว้นทุกขลาภขอให้เงินทองต่างๆนานาจงเข้ามาสู่ธุรกิจการงานการค้าของข้าพเจ้าให้มีกำไรเพิ่มพูนปราศจากทุกโศกโรคภัยและขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรใครที่เป็นอันธพาลเกเรคนคิดร้ายคิดไม่ดีก็จงอันตรธานหายไปแยกย้ายไปอย่ามาวุ่นวายกันอีกเลยสาธุสาธุสาธุ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ